ครับสวัสดีครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองวันนี้ผมมีผานไคเฮงหลีสองตัวสวยๆมานำเสนอครับก่อนอื่นขอฝากร้านนิดนึงครับนุรถไถมือสองครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี มีไคเฮงหลีมานำเสนอครับคันตัวนี้เป็นผานเจ็ดนะครับแล้วก็ผานสี่ขายยกคู่ครับขอขายยกคู่ก่อนนะครับตัวนี้เป็นสลักครบนะครับ สลักอยู่ครบนะแล้วเป็นตัวใหม่นะตัวนี้เป็นหูเว้าหลบนะครับหูเว้าหลบมาแล้วเดี๋ยวนะมองไม่ชัดนี่นะครับ นี่ ผานสภาพดีนะครับดูจากคมใบเห็นไหม ยังเป็นคมนอกอยู่นะครับยังเป็นคมนอกอยู่เลยคือไม่ไม่น่าจะต้องวัดกันแล้วมั้งเดี๋ยวผมถือตลับเมตรมาไว้ละ อ่าเป็นใบ เค เอ็ม นะนั่นเป็นใบเดิมของเขานั่นแหละครับ สภาพสวยๆกิ๊บๆนะครับผม ไข่หิงหลีตัวนี้สลักครบ ขาค้ำครบนะครับ กลกิจเมชนารี ครับผม เอ่อสภาพแจ่มๆเลยนะฮะ ผาเจ็ดนะครับ ใหม่ๆเลยนะใช้งานอายุการใช้งานนี่ ผมการันตีได้เลยว่าไม่ถึงร้อยไร่แน่นอนนะครับใบยังเป็นคม หลังใบอยู่เลยนะครับสวยๆนะ ตัวนี้เลยนะครับยกคู่ผมบอกไว้ที่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกราคาฟังกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ผานสี่ไคหลีนะครับผานสี่โครงสี่ ดูรูสลักนะครับรอยการใช้งานเห็นไหม นี่เนี่ยสียังลอกไม่หมดเลยนะเห็นไหมฮะ โอ้โห สภาพใหม่มากๆนะครับ นี่เห็นไหม เห็นสีไหมครับ หืม สวยจริงๆนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็นหูเว้ามาแล้วนะครับ นี่ดูรอยตรงนี้ครับรอยการใช้งานเข้าไปเนี่ย อาจจะมืดหน่อยนะครับ เห็นไหม เห็นดูรูสลักดิครับสีเสือยังอยู่นะครับ นี่ สวยๆนะ ใช้งานมา อ่ะใบ วัดให้ดูแล้วกัน ผมวัดให้ดูหน้ากับหลังนะครับ อ้าว อ่าอ่าอ่า เห็นไหมครับ ดู ใช้คำว่าใบเต็มได้ไหมครับเนี่ยเห็นไหมยี่สิบหกนิ้ว นะครับผม ดูใบด้านหลัง นะครับ นี่ หายไปหนึ่งเซน ไม่ใช่หนึ่งเซนดิ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วหายไปนะครับ ใบเป็นใบอ่า แมมโม่นะครับใบแมมโม่ นี่ ตัวนี้เลยนะครับผานสี่โค้งสี่ยกคู่ผมเปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับขอขายยกคู่ก่อน นะราคา ถ้าเทียบกับของใหม่เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างสภาพเนี่ยก็คือ ตีไปเลยเนี่ยพวงนี้ยังไงใช้ไม่ถึงร้อยไร่แน่นอนนะครับ พวงนี้ผมก็ว่าไม่ถึงร้อยไร่เหมือนกันนะ สภาพสวยมากๆนะครับตัวใหม่ทั้งคู่ไม้ค้ำอยู่ครบนะครับแต่ตัวนี้สลักไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าท่านใดอยากได้สลักก็เดี๋ยวผมเบิกให้นะ นี่นะครับ แข็งหลี กลกิจบ้านโป่งนะครับ ก็ไม่มีใครก็คงคงไม่มีใครไม่รู้จักนะไคเฮงหลี นะครับสองพวงอย่างนี้เลยนะครับ ยกคู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ สนใจโทรหาผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ